สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมาณิตาบัวขาว รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งสี่สามหนึ่งศูนย์สอง หมู่เรียน หกสิบสี่ทับสิบเอ็ด วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่องการประเมินตามสภาพจริงค่ะ จากภาพนะคะจะเห็นได้ว่ามีชายคนหนึ่งเขาบอกว่าให้สัตว์ต่างๆเหล่านี้ทำแบบทดสอบเดียวกัน โดยการให้ปีนต้นไม้ค่ะ ซึ่งเราสามารถมองออกอยู่แล้วนะคะว่าสัตว์เหล่านี้ไม่สามารถปีนต้นไม้ได้ทุกตัว อย่างเช่นปลา ซึ่งปลาไม่สามารถอยู่บนบกและปีนต้นไม้ได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ลิงสามารถปีนต้นไม้ได้อย่างว่องไวค่ะ ซึ่งสัตว์ต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนกับนักเรียนค่ะ เราไม่สามารถนำแบบทดสอบเดียวกันมาทดสอบหรือประเมินเด็กนักเรียนได้ทุกคน เพราะเด็กนักเรียนนะคะมีความรู้และความสามารถที่แตกต่างกันค่ะ ดังนั้นครูก็ควรที่จะประเมินนักเรียนนะคะ ตามสภาพความเป็นจริงนั่นเองค่ะ แล้วการประเมินสภาพความเป็นจริงหมายถึงอะไร ก็หมายถึงกระบวนการสังเกต การบันทึก และการรวบรวมข้อมูล จากงานและทักษะต่างๆของผู้เรียนในสภาพที่สอดคล้องกับชีวิตจริง ซึ่งจะต้องประเมินจากการปฏิบัติงานหรือกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยงานหรือกิจกรรมที่มอบหมายนะคะ จะต้องเป็นงานหรือสถานการณ์ที่เป็นจริง หรือคล้ายกับความเป็นจริงที่ประสบในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ ลักษณะสำคัญของการประเมินตามสภาพจริงนะคะ มีทั้งหมด สิบ หัวข้อค่ะ ได้แก่ หนึ่ง งานที่ปฏิบัติ เป็นงานที่มีความหมายนะคะ ก็หมายถึงงานที่จะให้นักเรียนปฏิบัตินะคะ จะต้องเป็นงานที่สอดคล้องกับชีวิตจริง ในชีวิตประจำวัน เป็นเหตุการณ์จริงมากกว่ากิจกรรมที่จำลองขึ้นเพื่อใช้ในการทดสอบค่ะ สอง เป็นการประเมินรอบด้านด้วยวิธีการที่หลากหลาย เป็นการประเมินนักเรียนทุกด้าน ทางด้านความรู้ ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะนิสัย โดยใช้เครื่องมือที่เหมาะสมค่ะ สาม ผลผลิตมีคุณภาพ นักเรียนนะคะจะมีการประเมินตนเองตลอดเวลา และพยายามแก้ไขจุดอ่อนของตนเอง จนกระทั่งได้ผลงานที่มีคุณภาพค่ะ สี่ ใช้ความคิดระดับสูง ซึ่งเป็นผลงานที่เกิดจากการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประเมินทางเลือก การลงมือทำ ตลอดจนการใช้ทักษะในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ ห้า มีปฏิสัมพันธ์ทางบวก นักเรียนนะคะจะต้องไม่รู้สึกเครียดหรือเบื่อหน่ายต่อการประเมิน ครู ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ จะต้องมีความร่วมมือที่ดีต่อกันในการประเมินค่ะ หก งานและมาตรฐานนะคะ จะต้องชัดเจน ก็หมายถึงงานกิจกรรมที่ให้นักเรียนปฏิบัตินะคะ จะต้องมีขอบเขตที่จัดชัดเจน สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้ค่ะ เจ็ด มีการสะท้อนตนเอง ซึ่งจะต้องมีการเปิดโอกาสนะคะ ให้นักเรียนแสดงความรู้สึก ความคิดเห็นหรือเหตุการณ์ต่อการแสดงออก การกระทำ หรือผลงานของตนเองค่ะ แปด มีความสัมพันธ์กับชีวิตจริง ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นสิ่งเร้าให้นักเรียนได้ตอบสนอง ต้องเป็นปัญหาที่สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน พฤติกรรมที่ประเมินนะคะ จะต้องเป็นพฤติกรรมที่แท้จริงที่เกิดในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านค่ะ เก้า เป็นการประเมินอย่างต่อเนื่องนะคะ มีการประเมินนักเรียนตลอดเวลา ทุกสถานที่อย่างเป็นทางการ ซึ่งจะทำให้เห็นพฤติกรรมที่แท้จริงของนักเรียนนั่นเองค่ะ สิบ เป็นการบูรณาการความรู้ ซึ่งงานที่ให้นักเรียนลงมือปฏิบัตินั้นนะคะ ควรเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้ ความสามารถ และทักษะที่เกิดจากการเรียนรู้ในสาขาวิชานั้นๆค่ะ ซึ่งลักษณะต่างๆนะคะ จะช่วยแก้ไขปัญหาจุดอ่อนของการวัดและประเมินผลแบบเดิมค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการที่ใช้ในการประเมินตามสภาพจริงค่ะ ได้แก่ หนึ่ง การสังเกต เป็นวิธีการที่ดีวิธีหนึ่งเลยนะคะ ที่สามารถเก็บข้อมูลพฤติกรรมทางด้านการใช้ความคิด การปฏิบัติงาน และโดยเฉพาะทางด้านอารมณ์ ความรู้สึก และลักษณะนิสัยที่สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลานั่นเองค่ะ สอง นะคะ การสัมภาษณ์ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลพฤติกรรมทางด้านต่างๆได้ดี อย่างเช่น ความคิด ความรู้สึก กระบวนการขั้นตอนในการทำงาน และวิธีการแก้ไขปัญหาค่ะ สาม การตรวจงาน เป็นการวัดและประเมินผลที่เน้นการนำผลประเมินนะคะ ไปใช้ในทันที สอง ลักษณะค่ะ คือเพื่อการช่วยเหลือผู้เรียน และเพื่อปรับปรุงการสอนของครูค่ะ จึงเป็นการประเมินที่ควรดำเนินการตลอดเวลานะคะ ซึ่งงานต่างๆ ควรมีลักษณะที่ครูสามารถประเมินพฤติกรรมระดับสูงของผู้เรียนได้ อย่างเช่น แบบฝึกหัดที่เน้นการเขียนตอบเป็นหลักนั่นเองค่ะ สี่ การรายงานตนเอง เป็นการให้ผู้เรียนเขียนบรรยายหรือตอบคำถามสั้นๆนะคะ เพื่อสะท้อนถึงการเรียนรู้ของผู้เรียนทั้งความรู้ ความเข้าใจ วิธีคิดนะคะ ความต้องการพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ห้า การใช้บันทึกจากผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ เป็นการรวบรวมข้อมูลความคิดที่เกี่ยวข้องกับตัวผู้เรียน ผลงานของผู้เรียน โดยเฉพาะความก้าวหน้าในการเรียนรู้ของผู้เรียนจากแหล่งต่างๆค่ะ อย่างเช่น จากผู้ปกครองนะคะ ซึ่งทำได้โดยการมีการประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียนค่ะ หรือการตอบแบบสอบถามสั้นๆค่ะ หก การใช้ข้อสอบแบบเน้นการปฏิบัติจริง คุณครูนะคะควรใช้แบบทดสอบภาคปฏิบัติค่ะ ที่เน้นการปฏิบัติจริงเป็นหลัก และ เจ็ด นะคะ การประเมินโดยใช้แฟ้มสะสมผลงาน แฟ้มสะสมงานนะคะ เป็นสิ่งที่ใช้สะสมงานของผู้เรียนอย่างมีจุดประสงค์ ที่แสดงให้เห็นถึงความพยายาม ความก้าวหน้า และผลสัมฤทธิ์ในเรื่องต่างๆของผู้เรียนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างการประเมินตามสภาพจริงในกลุ่มสาระการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งสามารถทำได้โดยการให้นักเรียนนะคะแก้ไขโจทย์ปัญหาที่กำหนดให้ โจทย์ก็คือถ้านักเรียนมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทจำนวนหนึ่งใบ นักเรียนสามารถนำไปแลกเหรียญสิบได้ทั้งหมดกี่บาทนะคะ คุณครูก็อาจจะจำลองสถานการณ์ดังนี้ค่ะ คุณครูกำหนดสถานการณ์การแลกเงิน โดยให้นักเรียนนะคะใช้ธนบัตรจริงและเหรียญจริง และถามปัญหาให้นักเรียนแต่ละคนนะคะแลกเงินให้ถูกต้องค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสถานการณ์ที่ครูจำลองขึ้นนะคะ ไม่ใช่สถานการณ์จริง แต่มีความหมายที่คล้ายกับชีวิตจริงของนักเรียน ซึ่งดีกว่าการถามเลขของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนนำหนึ่งร้อยมาหารสิบ ซึ่งดีกว่านั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ